สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาเมาส์มอยร้อยเรื่องกับสไตล์อีกนะคะ เอาไม่ใช่นะคะ ก็จะเป็นเมาส์มอยเรื่องผมนะคะ คุยกันภาษาเส้นผมกับสไตล์อีกเช่นเคยนะคะ จาก Starbeauty Brighton นะคะ อยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ Color Specialist นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกับคุณผู้ชมนะคะ ใครที่ถามหาสีมะฮอกกานีซึ่งทำง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็สวยด้วยเหมาะสำหรับสาวเอเชียด้วยนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับทุกๆคนนะคะ อันนี้ก็จะมาบอกว่าสีมะฮอกกานีนะคะ เป็นสีอะไรของเบอริน่านะคะ ก็จะเป็นสีที่พูดถึงบ่อยมากๆนะคะ ก็คือ A47 นะคะ ถ้าใครคิดว่ามันไม่ปิดผมขาวเลย สตาร์ช่วยหน่อยทำยังไงได้บ้างในการที่อยากได้สีแบบสี A17 แต่พี่มีผมขาวเยอะจังเลยนะคะ ลงโคนไปทีไรก็แดงทุกทีนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้จะมาบอกนะคะว่าให้ใช้สีน้ำตาลเข้มผสมไปนิดหนึ่งนะคะ สีก็จะได้สีมะฮอกกานีตามที่คุณต้องการนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีผมขาวมากๆ แล้วก็ลงสีมะฮอกกานีเลย สีจะเป็นยังไงคะ สีก็จะไม่ค่อยติด แล้วก็สีก็จะออกมาเป็นแนวแดงแบบโดดๆนั่นเองนะคะ ไม่ subtle นั่นเองนะคะสตาร์ก็เลยอยากจะมาแนะนำว่าถ้าอยากได้สีที่ให้มันแบบว่า subtle ปิดผมขาวได้ด้วย แล้วก็ได้เป็นมะฮอกกานีแบบว่า เรียบๆดูมีประกายแดงม่วงแบบนี้นะคะ ก็คือลองหยดใส่ไปสัก 5 กรัมแบบนี้นะคะ ก็จะได้ผลดีทีเดียวเลยนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ลองก็ลองดูเนาะอาทิต่อไปนะคะก็คือ ไฮโดรเจนที่ใช้นะคะ ไฮโดรเจนถ้าเราใช้ 6% เนี่ยสีมันจะค่อนข้างที่จะเข้มนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองใช้ 9% ดูก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าตัวที่มันพรุนอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือใช้ไฮโดรเจน 6% ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราผสม 1 ถ้วยใช่ไหมคะ แล้วมันเหลืออันนี้ก็เติมน้ำอุ่นลงไปได้นะคะ เพราะว่ามันจะไปเจือจางไฮโดรเจน แล้วก็กลายเป็นแบบเหมือนเราใช้ตัวไฮโดรเจน 6% นั่นเองนะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่อยู่นะคะ หลายคนถามว่าอ้าวแล้วผสมลงไปในถ้วยแล้ว เราเติมน้ำไปได้เหรอ อันนี้ก็คือ recommendation นะคะจาก L'Oreal Professional เป็นเทคนิคของเขา ซึ่งสตาร์ก็เอามาแบ่งปันให้คุณผู้ชมได้รับรู้แล้วก็นำไปทำตามกันได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับที่สตาร์อยากจะมาบอกนะคะการทำงานกับ L'Oreal มาหลายปีก็เลยได้ใช้เทคนิคนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญความเสียของเส้นผมที่ผ่านการทำเคมีมาเยอะๆ เราไม่จำเป็นต้องใช้ไฮโดรเจนเปอร์เซ็นต์ที่สูงจนเกินไปนะคะ มันจะยิ่งทำให้ผมพรุนนะคะ ถ้าเราไม่รู้จักดูแล เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเรา refresh เส้นผมนะคะ สามารถที่จะใช้น้ำในการเป็นตัวช่วยให้เราได้เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่รู้เทคนิคกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนำไปใช้ตามดูกันนะคะ ได้ผลยังไง อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกสตาร์ด้วยนะ แล้วยังไงก็เดี๋ยวมาเจอกับสตาร์ใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สตาร์ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วก่อนอื่นนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากช่อง Starbeauty Brighton ด้วยนะคะ กดติดตามกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ มีคำถามอะไรก็ฝากไว้ในช่องคอมเมนต์นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาตอบค่ะ ถ้าใครอยากดูคลิปอื่นๆวิดีโออื่นๆนะคะ เข้าไปดูได้ใน playlist นะคะ search คำว่า Starbeauty Brighton นะคะ แล้วก็พิมพ์คำที่อยากรู้อย่างเช่น ปิดผมขาวนะคะ หรือว่า search เป็น EP EP ก็ได้นะคะ เพราะว่า Star จะใส่ไว้ให้ว่าเป็นแบบ ทำเป็น playlist ไว้ให้ค่อนข้างที่จะหาง่ายแล้วก็สะดวกมากๆค่ะ โอเค แล้วยังไงก็อย่าลืมมาเจอกันนะคะ ในวิดีโอหน้านะคะ วิดีโอจะออกอากาศทุกวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์นะคะ เวลา 11:30 น.เวลาประเทศไทยค่ะ แล้วเจอกัน บ๊ายบายค่ะ